สวัสดีค่ะวันนี้เราพาเด็กๆไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะถนนเส้นนี้สะพานสวยมากเลยนะคะคุณมิจิขี้เหล่เน่วันนี้นะคะเราพาเด็กๆมาดูใบไม้เปลี่ยนสีพ่อไปซื้อตั๋วอยู่นะคะพี่มิกำลังเล่นกับน้องหมาอยู่ฟังจังคาวายีหดีอยเนี่ย ไปแล้วนัแล้วไม่เนชิว่ายเ้าใว่เกลัหลืออลมเลยจด็เก่ขาตอนเาหอเอาคโเโโเโอคโเอเคอเอเคโโอเคอเอ่ะอออเเเอเอคเคิเอ เจ้าตัวกุนน้ส่เกลือเน่เห็นนิดนึงนะกลินกินนงังแต่ตอนนี้ใบก็เริ่มร่วมเยอะแล้วนะคะนนนกกิัังสสีสวยละมุนมากเลยอ่ะนี่จังเหยียบนะลูกอันนี้เหม็นมากเลยนะ ลูกของมันจะเหม็นมากเลยนะคะเวลาคนเหยียบนี่เหมือนเหยียบแบบเหมือนอะไรเน่าสักอย่างเจ้า <c oughs> <c oughs> ตาบูน่ายอใบก็เริ่มร่วงแล้วนะคะ แต่ก็มองไปก็สวยดีสวยไหมคะเพื่อนๆดู่สิเอ้าวิ่งกันไปโน้นละสลวยเลยสวะะมก <า S 1> เลยสวยมากสวาเลยสยมนกเลยสลสยวมๆเลยสวยวากเลยสยเลเลยมาาาเาเาเลย ชอร์ลี่ชอร์รี่โอตาซัมเตะอะไรถึงจะล่วงหน่อยก็สวยนะมองไปมีแบบเหลืองๆเต็มเลยอ่ะนี่แต่ มาถึงตรงนี้ละใกล้สุดทางเดินแล้วช้าต่อส่อยกันไม่ช้ต่อสยกันそうだねซีนช<ん>ูจอดูอแาชุดตอ้กอนเตอร์เ่いい ทังนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะโอเคเนี่ยโอ้โหขี้เลยขี้เ マัดจิ๊กมัดจิ๊กมัอน้าโน้อไิจังบอกยากไปถีบเรือเป็ดแม่ขี้เกียจถีบมากเลย ไหนแม่อะไรไฟเนี่ยไี่ลได้ต้นนี้มองใกล้ๆก็สวยดีนะมองใกล้ๆเหมือนมันเหี่ยวหรือว่าอะไรมันจะตายเลยอ่ะนายที่สุดก็ได้ถีบจนได้นะคะให้พ่อไปแม่ขอพักแค่เดินในสวนนี่แม่ก็จะไม่ไหวละออกัสังอีกหนไอยตารดีดักเก็ตเอสซักเนนดักเก็ ちょっとまってโอ้หนาวไปสังนักมาไปดูกานแต่ละใชระวังกันด้วยนะเดี๋ยวแม่ไปนั่งรอตรงนู้นมีที่นั่งข้างในโน่นอะโอโตสั่งมังะได้ไหม อากาศเย็นมากเลยนะคะหนาวมากถ้าเกิดตกลงไปคือน่าจะแข็งตายเลยเนี่ยอ่ะโชตโตนเนจกยาเดือกัมบาเตบายบาย 千葉動物病院のところじゃない方。子供の国？うん、子供の国。あ、子供の国の方。うん。どう楽しいんだよね。ぶつかる。<laughs> ショーター。<laughs> ああ、にぶつかっちゃうもう、うん、帰れなくなっちゃうこれは。あ反対反対反対。反対だ。浅いんだってよ<ん>浅いって。じゃあどうしたの

きょうだいを運転したいからどう สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ